ไปกัน สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาเช็คท่อน้ำยาแอร์ครับผม อันนี้เป็นท่อใหญ่ครับผมของรถ โคเบลโก้ เจ็ดสิบห้า นะครับผม เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับผม โอ้ยนี่อ้อมมาทางนี้
เนี่ย
นี่นี่นี่มานี่ มานู่นก็รั่วเหรอ เนี่ยรั่วนี่ เอาหายแล้ว อะไรวะ
เนี่ยรั่วฝั่งนี้
ฮะ
เนี่ยสองปุด นี่นี่ นี่ เนี่ย ลูบออกมันก็ยังขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ
เมื่อกี้ฝั่งนี้ก็รั่วนี่พุดเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ยหลายรูเหลือเกินเนี่ย นี่อีก
ใช่ใช่
อันนี้เหมือนกันเนี่ย
ใช่ เฮ้ย ระวังนะแรงดันเยอะนะ
เนี่ย มันมองไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยก็รั่วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมาถ่ายฝั่งนี้ก่อนดิเห็นชัดเจนเนี่ย นี่มาถ่ายฝั่งนี้นี่เห็นชัดเจนเนี่ยครับ
มันต้องหงายมาฝั่งเนี้ยเองมันจะเห็นชัด
นี่มาถ่ายตัวนี้ก่อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมลูกโป่งเนี่ย
มองไม่เห็นสะท้อน เอาจมลงลึกๆดู
บังอยู่เนี่ยนะ เห็นไหม นั่นไงลูกโป่งเนี่ย เอาขึ้นให้เอาขึ้นอีกหน่อย
อืมเลย
เห็นไหมน่ะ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 ลอยขึ้นแล้วน่ะ
อืม
อันนี้ชัดเจนเลย เห็นไหม เห็นไหม เอา ถามก็ไม่ตอบเลย น่ะ นั่นแหละ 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 เอานิ้วอ้อมชี้ลงไปด้วยดินั่นแหละ ชี้ลงไปในน้ำเลย ชี้ไปในน้ำเลย นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ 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 นั่นแหละอ่า ก็แช่ไว้ แช่ไว้ดูสถานการณ์ไปอีก ไหนตรงไหนที่เอาว่าฝั่งนี้ พอกล้องมาไม่ออกซะงั้น ไม่ออกแล้ว
ลมมันหมดหรือเปล่า
ไม่ออก อันสองร้อยอันนี้ เอากล้องมาไม่ออกซะงั้นกลัวกล้องซะงั้น เราเจอรั่วอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับผม พอกล้องมาไม่ออกแล้ว พอกล้องมาไม่ออกซะแล้วไปดูฝั่งนู้นด้วย ที่ รอยรั่วที่เราเจอ
หงายสิ
พี่หาตรงนี้ก่อน นี่ไง นี่ ที่เดียวกันไหมเนี่ย นี่คนละที่ คนละที่เหรอโอ้สองจุดเลย
อืม
นี่ เดี๋ยวมาแล้วมันออกมั่งไม่ออกมั่งเลย น่าจะรั่วสามจุดครับ เส้นนี้ ที่เราเจอนะครับ ไม่ที่เดียวกันโอ้ไม่ใช่อันนี้มันอยู่แถวๆนี้นะ อันนี้อยู่แถวๆสายนี่ อันนี้ตรงที่พี่เจอตอนแรกอะแต่ตอนนี้ไม่เห็น นี่นี่อันนี้อยู่นี่ เห็นไหมนี่ อยู่ใต้ตัว เอส นี่ เดี๋ยวพี่จะเตะให้มันขึ้นไปนะนะนะ รั่วสามจุดครับเส้นนี้ อ่ะโอเค